ใน ช่วงเวลานี้ เราอยู่ในยุคสมัยที่เรียกว่าอาคิรซามาน อาคิรซามานคือแปลว่ายุคสุดท้าย คำว่ายุคสุดท้ายนี่คือหมายถึงว่ายุคที่ กำลังจะสิ้นสมัยของอิหม่าม บรรดาอิหม่ามและอิหม่ามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งมา12อิหม่ามนั้นเรามาอยู่ปลายสมัยของอิหม่าม อยู่ในยุคสมัยของท่านอิหม่ามที่12แล้วอยู่ในช่วง ที่เรียกว่าสำคัญมาก ช่วงเวลานี้คือช่วงที่อยู่ในช่วงระหว่าง ยุคของอิหม่ามคนสุดท้ายกับยุคของมหดียินคนที่หนึ่งเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่า ท่านซัยยิดอามัดอัลฮัสซันอะลัยฮิสสลาม ได้เปรียบเทียบไว้ว่า เหมือนกับ ในอายะหนึ่งในอัลกุรอานที่บอกกำชับว่าท่านทั้งหลายพวกสู้เจ้าทั้งหลายจง รักษาให้ดี กับละหมาดที่อยู่กึ่งกลาง ละหมาดที่อยู่กึ่งกลางก็คือละหมาดวันศุกร์ ในความหมายของท่านซัยยิดอามัดอัลฮัสซันแต่ในคำว่าละหมาดกึ่งกลางณที่นี้คือเปรียบเทียบได้กับ การขึ้นศักราชใหม่ นั่นก็คือกำลังจะขึ้นศักราชของ ท่านซัยยิดอามัดอะลัยฮิสสลามเป็นคนที่อยู่ขับลูกขับดอกระหว่าง ความเป็นอิหม่าม กับความเป็นเพราะฉะนั้นท่านาภาพของท่านตามที่ ได้รับคำอธิบายที่ท่านได้อธิบายและบรรดาอุลามะในสายยามานีได้อธิบายก็คือ ท่านคือยามานียามานีคือหมายถึงผู้ที่ดีที่สุดผู้ที่ดีเลิศที่สุดในบรรดาอะห์ลุลบัยต คือโดยปกติแล้วบรรดานบีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาอิหม่ามทุกคนนั้นเขาเรียกว่ามีฉายานามหนึ่งว่ายามานีแต่ว่า ยามานีคนนี้ไม่ใช่อิหม่ามมะซูมไม่ได้เป็นอิหม่ามแต่เป็น ยามานีผู้เป็นมะซูม วันนี้เรามารับรู้กันเรื่องว่ามะซูมคือหมายถึงว่าหมายความว่าบรรลุมะซูมหมายความว่าผู้ที่ไม่มีบาป ลายุอรอฟ ไม่เหมือนกับคนผิดตัวไป คนผิดตัวไปนี่ก็เรียกว่าจับดิน เพียงแต่ว่าเดินเพื่อนมาเห็นว่าเดินแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเดินไม่เหยียบดินนั่นคือมะซูมไม่ใช่แบบนั้น ในความเชื่อของสายยามานีไม่ใช่มะซูมแบบนั้น มะซูมคือผู้ที่ไม่ทำความบาป ไม่ทำในสิ่งที่ศาสนาห้าม เรียกว่ามะซูม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องไม่ให้ความอัลลอฮฺสนับสนุนไม่ให้เขามีโอกาสไปทำในสิ่งที่ผิดพลาด ยามานีเป็นมะซูม คุณลักษณะของยามานีผู้ที่เป็นมะซูมนี่ถูกรับรองไว้กับอะไรมั่ง การเป็นมะซูม จะต้องได้รับการยืนยันจากมะซูม คนก่อนๆ ที่ได้ถูกยอมรับแล้วเช่นบรรดาอิหม่าม ที่ได้รับการแต่งตั้งทั้ง12ท่านท่านใดท่านหนึ่งก็ตาม ถ้าได้รับรองใครเขาแล้ว คนนั้นหมายความว่าต้องเป็นมะซูม ถ้าได้รับรองใครว่าเช่นอิหม่ามมุฮัมมัดบากิรอะลัยฮิสสลามนี่มีหลักฐาน ยามานีถูกอิหม่ามบากิรอะลัยฮิสสลามรับรองว่าเป็นมะซูมเพราะฉะนั้นคำวจนะของท่านอิหม่ามมุฮัมมัดบากิรอะลัยฮิสสลาม ในฐานะท่านเป็นมะซูม ถ้าท่านลั่นวาจาไปพาดพิงไปถึงบุคคลใดก็ตาม ในลักษณะที่ ตีความได้ว่าคนคนนั้น เป็นคนที่ถูกต้อง ก็แสดงว่าคนคนนั้นเป็นคนที่เป็นมะซูม ท่านอิหม่ามมุฮัมมัดบากิรอะลัยฮิสสลามได้อธิบายถึง ฐานะภาพของยามานีไว้ว่า ไม่อนุญาตให้คนมุสลิมหันหลังให้กับเขา คำว่าไม่อนุญาตให้คนมุสลิมหันหลังให้กับเขานั้น หมายความว่าถ้าเคยหันหลังให้กับเขาคนนั้น ถือว่าฮาราม เขาคนนั้นในที่นี้ก็คือหมายถึงยามานีหะดีษที่ท่านอิหม่ามบากิรอะลัยฮิสสลามพูดถึงยามานี บอกไว้ว่า จะไม่อนุญาตให้คนมุสลิม ปฏิเสธ ลงว่าท่านอิหม่ามมุฮัมมัดบากิรอะลัยฮิสสลามผู้ซึ่งเป็นมะซูมได้ลั่นวาจาไว้ว่าไม่อนุญาตให้ใครปฏิเสธยามานี ก็แสดงว่าการปฏิเสธยามานีไม่ถึงปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปฏิเสธต่อท่านอิหม่ามมาซูมท่านปฏิเสธต่อท่านอิหม่ามมุฮัมมัดบากิร และนั่นก็คือหมายความว่า ปฏิเสธผู้ที่เป็นมาซูม นั่นเอง นั่นคือหนึ่ง สอง ว่ามันฟะอะลาซาลิกาฟะฮุวะมินอะฮลินนา ผู้หนึ่งผู้ใดที่ปฏิเสธต่อยามานี ท่านอิหม่ามมุฮัมมัดบากิรบอกว่าเขาคือชาวนรก จากคำพูดนี้ แสดงให้เห็นว่า ยามานีนั้นเป็นมะซูม เพราะใครปฏิเสธเข้าไปนั่นเท่ากับเขาคนนั้นจะเป็นชาวนรกตามคำพูดของท่านอิหม่ามมุฮัมมัดบากิรอะลัยฮิสสลาม ยามานีเป็นมะซูมด้วย อีกประโยคหนึ่งลาวที่ท่านอิหม่ามมุฮัมมัดบากิรอะลัยฮิสสลามบอกว่า ลิอันนะฮูยะดะอูอิลัลฮัก เพราะสาเหตุว่าที่ว่าใครปฏิเสธยามานีแล้วต้องตกนรกนั้นเพราะสาเหตุว่า ยามานีนั้น เป็นผู้ที่เชิญชวนไปสู่สิ่งที่เรียกว่าอัลฮัก ก็คือสัจธรรม ใครล่ะจะเรียกร้องไปสู่อัลฮักได้ถ้าคนนั้นไม่ใช่มะซูม เพราะฉะนั้นเราในหน้าที่เป็นผู้ตาม เราไม่ใช่เป็นผู้ที่เรียกร้องเชิญชวน เคยไปสู่สัจธรรมได้โดยลำพังตัวของเรา แต่ท่านอิหม่ามมุฮัมมัดบากิรอะลัยฮิสสลามบอกว่ายามานีนั้น เป็นผู้ที่เรียกร้องเชิญชวนคน พาคนให้ไปสู่สิ่งที่เรียกว่าอัลฮักหรือสัจธรรม คนที่ไม่ใช่มะซูม ไม่เคยมี ว่าสามารถพาคนไปสู่สัจธรรมได้ มีแต่บรรดานาบีบรรดารอซูลบรรดาอัมบียาบรรดาอิหม่ามเท่านั้นที่จะสามารถนำพาคนไปสู่สิ่งที่เรียกว่าอัลฮักได้ เพราะฉะนั้นบรรดานาบีบรรดารอซูลบรรดา อิหม่ามเป็นมะซูม ในฐานะที่พวกเขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าเชิญชวนคนไปสู่สัจธรรม ยามานีก็เช่นเดียวกัน แต่อิหม่ามมุฮัมมัดบากิรอะลัยฮิสสลาม บอกว่าเป็นผู้ที่เชิญชวนคนไปสู่สัจธรรมเพราะฉะนั้นยามานีจึงเป็นมะซูม อีกวรรคหนึ่งล่ะ อิหม่ามมุฮัมมัดบากิรอะลัยฮิสสลามบอก คนอื่นที่ไม่ใช่มะซูมไม่สามารถที่จะนำพาคนไปสู่หนทางอันเที่ยงตรงได้ เพราะฉะนั้นคนที่นำพาคนไปสู่หนทางอันเที่ยงตรงได้นี่คือลักษณะของอิหม่าม ลักษณะของผู้ที่บริสุทธิ์ลักษณะของบรรดานบี ลักษณะของมะซูม เพราะฉะนั้นจากวจนะของท่านอิหม่ามมุฮัมมัดบากิรอะลัยฮิสสลามที่บ่งบอกว่ายามานีนั้น เป็นผู้มีคุณลักษณะในการชี้นำคนพาคนไปสู่หนทางอันที่บริสุทธิ์อันเที่ยงตรงมุสตะกีมได้นั้น นั่นก็คือหมายความว่า ยามานีเป็นมะซูม ผู้ที่นำภารกิจ ที่ เรียกว่าไปสู่สัจธรรม ไปสู่หนทางอันเที่ยงตรงนี้ เรียกว่าเป็นผู้ที่มีเกียรติยศอย่างยิ่ง ในอัลกุรอานเรียกว่าเป็นอุลิลอัมริมินกุมเป็นผู้ก็เรียกว่าเป็น ผู้ปกครอง เป็นผู้มีวิลายะห์เป็นผู้มีอำนาจในการชี้นำ ผู้หนึ่งผู้ใดยอมรับสวามิภักดิ์ต่อบุคคลเหล่านี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่อยู่ในวิลายะห์ของบรรดามะซูม วิลายะห์ของบรรดามะซูมนี้ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดไปยังคนที่ไม่ใช่มะซูมได้ ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดไปให้ใครได้อีกแล้วนอกจากบรรดาบุคคลผู้ที่ถูกระบุชื่อไว้ในวาซียะห์ และ โดย หลังจาก ท่านอิหม่ามซัยยิดอะห์มัดอัลฮัสซันอะลัยฮิสสลามจะระบุไว้ต่อใน เพราะฉะนั้นยุคนี้ก็เรียกเป็นยุคที่หัวเลี้ยวหัวต่อ ยุคหัวเลี้ยวหัวต่อคือหมายถึงยุคแห่งการ ก็เรียกว่า จะสิ้นสุด ยุคของอิหม่ามมะซูม คือจะจบยุคของอิหม่ามมะฮดี แต่ยังไม่ใช่ว่าจบแล้วไม่ใช่แต่ก็เรียกว่ากำลัง จะถึงเวลาที่อิหม่ามมะฮดีจะมาปรากฏ การมาปรากฏของอิหม่ามมะฮดีนั้นจะมาปรากฏในรูปแบบไหนนั้นเราไม่สามารถอธิบายได้ แต่ว่าท่านได้ส่งทายาทของท่านมาแล้ว ก็ถือว่าภารกิจ ที่สมบูรณ์อยู่ที่ทายาทของท่านแล้วคือท่านซัยยิดอะห์มัดอัลฮัสซันอะลัยฮิสสลาม ภารกิจนี้แหละที่เรียกว่าภารกิจในการนำพาวิลายะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อำนาจที่นำไปสู่ วิลายะห์ที่แท้จริงคืออำนาจที่นำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าอัลฮักและมุสตะกีมอัลฮักคือสัจธรรม ความถูกต้องความไม่ผิด มุสตะกีมคือหมายถึงทางที่เที่ยงตรงสองสิ่งนี้นำพาได้เฉพาะคนที่เป็นมะซูมเท่านั้น เพราะฉะนั้นวิลายะห์ที่ไม่ใช่เป็นของบรรดามะซูม จะเป็นวิลายะห์ที่ชี้นำโดยอุลามะหรือฟุกอฮาคนใดก็ตาม นี่คือสิ่งที่สูญเปล่า ในแง่ของว่าไปถึงอัลฮักหรือไม่ ไปถึงซีรอตุลมุสตะกีมหรือไม่ คำตอบก็คือว่าไม่ถึงทางอัลฮักและไม่ถึงทางซีรอตุลมุสตะกีม เพราะท่านอิหม่ามมุฮัมมัดบากิรอะลัยฮิสสลามได้ ยืนยันไว้ในหะดีษของท่านไว้เสียแล้วว่าผู้ที่นำไปถึงอัลฮักได้คือยามานี ผู้ที่นำไปถึงมุสตะกีมได้คือยามานี ผู้ที่ห้ามไม่ให้คน ผู้ที่ มุสลิมต้องถูกห้ามไม่ให้หันหลังให้ ก็คือยามานี ผู้ใดก็ตามที่หันหลังให้กับผู้นั้นเขาจะต้องอยู่ในเป็นพวกที่อยู่ในไฟนรก นั่นก็คือหมายถึงผู้ที่หันหลังให้ต่อวิลายะห์ ที่เป็นอันฮักวิลายะห์ของอัลลอฮ์ วิลายะห์ของบรรดามะซูมวิลายะห์ที่แท้จริง เท่านั้นเอง